แล้วกลับบ้านนะครับพี่น้องฝนตกพายุยังก็โฮดึนโฮหึนอะไรนี่แหละ งานเข้าแล้ว กลับบ้านสิครับรออะไร นี่ น้ำ ล้นมานี่ พายุเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ เปียกน้ำบ่วะ เอาครับก็ยังตามกันต่อนะครับ ยังตามกันต่อภารกิจเก็บกู้ เจ้าสิบล้อไอ้หลงพ่วงนะครับ สิบล้อไอ้หลงพ่วง กับเจ้าฮิตาชิ200นะครับ อ่ะมาถึงที่จุดเกิดเหตุแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มลงมาอีกรอบหนึ่งแล้ว <laughs> นี่ครับดูสภาพเส้นทาง สภาพเส้นทาง นะครับ ของผมมา ก็ไปดูได้นะครับที่คลิปนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูเลย ส่วนคลิปนี้เป็นคลิปเก็บกู้รถพ่วงไปก่อนนะครับ
จากกิมโนไลโตตราติ จากกิมโนไลโตตราติ
ตัวช่วยมาแล้วครับ ฮิตาชิ
จากกิมเตือนโม
200โชเฟอร์เขาอยู่บ้านนู้น เดี๋ยวโทรไปบอกแล้วเดี๋ยวเขามา
งัดตัวรู้พวกตรงไหน งัดตัวแบบพดไหน